Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกันตอนเย็นครับ กลับบ้านมาเจอพัสดุนะครับ อยู่ที่ หน้าบ้านนะครับ ก็เลยว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ หนัก หนักเลยนะครับ ใช่ของที่เราสั่งไปหรือไม่นะครับ อ๋อ นี่ไง หนักๆนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ จากบริษัทอะไรเนี่ย Active Pro นะครับ นะครับ สั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สินค้าเพิ่งมาถึง เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่า มัน เป็นอะไรข้างในนะครับ ดูเลยครับ อ๋อ ก็ห่อมาอย่างดี ครับ หนักเลยทีเดียว อืม มีถุงปุ๋ยด้วย อ๋อ มีถุงปุ๋ยด้วยนะครับ อืม ก็จะมีข้างในอีกครับ หนัก เอ่อ น่าจะเป็น เครื่องออกกำลังกายนะครับ น่าจะเป็นดัมเบล มันลดราคาครับ หมดนี้ สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลครับ โอ้โห ยกมือเดียวไม่ขึ้นเลย เอา อ๋อ มี มีกล่องอีก ครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ เปิดเลย จื้อ สิบห้ากิโลครับ ยกมือเดียวไม่ขึ้น โอ้โห อ่ะ สิบห้ากิโลครับ เป็นดัมเบล ดัมเบลทั้งชุดเลยนะครับ อ๋อ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อ่า เอาไว้ยก เบลครับ มีอุปกรณ์นะครับ มีข้อต่อมาให้ด้วยครับ ข้อต่อเอาไว้ยกแบบน้ำหนัก ครับ ก็น่าจะต่ออย่างนี้ ข้อต่อครับ ข้อต่อประมาณนี้ อ่า มือเดียว อีกท่อนก็ ประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีสกรูให้นะครับ ไว้ล็อก ไว้ยึดตัวนี้นะครับ ลดราคาครับ ช่วงลดลดราคาเหลือ เก้าร้อย เก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ชุดนี้ ก็ มีแล้วชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่ง ชุดนี้ซื้อเพิ่ม เอาไว้ให้ลูกชายเล่นนะครับ อุปกรณ์ล็อกนะครับ ก็โอเค ก็จะมียางนะครับ ซีลนะครับ เอาไว้ป้องกันนะครับ ล็อก เนี่ยใส่ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ นี่ครับ เรามาลองประกอบกัน เบื้องต้นก่อน ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ลองใส่ดูสิครับ ใส่ไปเลย ใส่ลูกยางก่อน ล็อกข้างขวาก่อน ก็จะประมาณนี้อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ใส่เข้าไปเลย โอ้ อ๋อ โอ้ถ้าใส่หมดนี้ล็อกไม่ได้อ่ะเอาไว้ก่อนก็ได้ เหลือไว้ครับเหลือไว้คู่หนึ่ง ใส่หมดไม่ได้ ก็ถือว่าโอเคครับ มีที่ที่ล็อกด้วย ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับล็อกได้นะครับ ปึ๊บ ก็ เอาประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ เอาไว้ยกน้ำหนัก พอยกเบาๆก็พอนะครับ ถือว่าถูกครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เยี่ยมเลยครับพอใจครับ ในคุณภาพสินค้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ